ครับ วันนี้นะครับมาติดตั้งพัดลมผนังนะครับ วันนี้ซื้อพัดลมมาใหม่นะครับติดกับผนังปูนในบ้านนะครับ ก็จะใช้สว่านนะครับ สว่านกระแทก ดอก 6.5 ครับ วันนี้เรามี ตัวที่จะเกี่ยวพัดลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูเอาไว้อยู่แล้วนะครับ เป็นรูที่เราจะต้อง mark จุดนะครับ แล้วก็ mark จุด นะครับเพื่อที่จะเจาะสว่านนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้สว่านในการเจาะนะครับ รุ่นนี้นะครับพัดลมรุ่นนี้มันจะมีตัว พัดลมไม่ใช่พัดลมนะครับ เป็นตัวรีโมทนะครับ รีโมทในการปิดเปิดก็จะมีตัว ถาดรองมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้อง ตำแหน่งของการวางจุดรีโมทเราก็ต้องวางต่ำๆนะครับ ไม่ต้องไปติดไว้กับพัดลมด้านบนนะครับ มันสูงเกินไปนะครับ ก็ติดไว้ต่ำๆครับ ส่วนนี้เราก็ใช้สว่านเมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่พุกเข้าไปนะเป็นพุกพลาสติกนะครับ พุกพลาสติกไหนค้อนอยู่ไหน พุกพลาสติกโอ้ค้อนอยู่นี่นะแล้วก็ตอกพุกลงไปนะครับ พุก3ตัวนะครับตอกลงไป เพื่อรองรับสกรูนะครับ พุกพลาสติก3ตัว แล้วก็เอาตัวแผ่นยึดนี้นะครับ ใส่เข้าไป ใช้สว่านไฟฟ้าช่วยนะครับ เพื่อจะได้เร็วขึ้น ตำแหน่งนี้ อันนี้เข้าหรือออกสว่านนี้ นู่นรวม โอ้ดู สว่านก็จะหลุดแล้วนะครับ ใช้สว่าน ยึดสกรูนะครับ สกรู3ตัวนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับเพราะพัดลมก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เรายึดจากตัวแรกก่อน ทำไมไม่ตรงรู ช่างมือใหม่ครับไม่ตรงรู อันก็ ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับ ขันไว้พอดีพอดีนะครับเพื่อที่จะ เช็คเพื่อให้มันตรงรูที่เราเจาะมาร์กจุดเอาไว้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะ ไม่ตรงนะครับ ตอนภาพติดมันก็ตรงรูนะครับ ตัวที่3ตอนนี้ยังขันไม่แน่นนะครับ ไปเมื่อใส่ได้ทั้ง3ตัวแล้วเราก็ เอาให้แน่นนะครับ ครับ นิดนึง เสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็เอา พัดลม มาแขวนนะครับ แขวน ใส่แขวนลงไปครับก็แค่นี้ อันนี้คือส่วนตัวพัดลม นะครับ แขวนพัดลม แล้วก็เสียบปลั๊ก ครับต่อไปก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับตัว ถาดรองรีโมท ตัวถาดรองรีโมท ถาดรองรีโมทก็เช่นเดียวกันครับมีพุกพลาสติก ครับตัวนี้พุกพลาสติกง่ายนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ถอนต่อ ครับเราต้องวัดขนาดของรูกับพุกพลาสติกให้พอดีนะครับ ไม่งั้นมันจะ เกินหรือจะต้องถอดพุกออกแล้วเจาะใหม่ครับถอดพุกออกก็ยากพอสมควร แล้วก็เอา สกรูมายิงใส่เข้าไป ถาดรอง ตำแหน่ง ก็สกรูใช้2ตัวนะครับ ตัวเดียวก็พอมั้ง รีโมทไม่น่าจะหนัก ไม่เป็นไรครับเขาทำมาให้2ตัวก็ใส่ทั้ง2ตัว โอเคเรียบร้อย รีโมทใส่ฐานหรือยัง ยังไม่ได้ใส่นะครับรีโมทก็ คือบริษัทเขาให้มาหมดเลยนะครับ ฐานก็มีไหนฐาน นี่ครับฐานเขาให้มาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเก็บรีโมทไว้ตรงนี้นะครับ ทดสอบ ปุ่มรีโมทก็มี on กับ off speed อันนี้เป็น speed 1ได้แค่เปิดเร่ง speed ความเร็ว1 อันนี้ก็มีสวิงด้วยครับให้สาย อันนี้กดสวิงให้สาย กดได้ครับ ตำแหน่งของการยืนกดก็ระยะ คงไม่ห่างมากนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ดูข้อมูลของรีโมทนะครับ นี่ครับสวิง ถ้าจะเพิ่มความเร็ว เป็น speed เพิ่มก็กดที่ on ก็เป็นอ๋อมีอยู่ โอ้โห8 speed เลยครับ 1 2 4 8 กระโดดไป 8 เลยนะครับ โอ้แรงมากครับ ครับ ก็สำหรับการติดตั้งพัดลมนะครับ วันนี้ เสร็จเรียบร้อยแค่นี้นะครับ เนี่ยตำแหน่งวางรีโมทครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ